สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะกับ Facebook Live จากโรงพยาบาล Phyathai สอง ค่ะ และไลฟ์วันนี้นะคะก็พิเศษสุดค่ะ เพราะว่าเรามีแขกรับเชิญ ซึ่งเป็นผู้ป่วยจริง ที่ได้รับการรักษาจริงจากนายแพทย์ที่เรารับเชิญมาพูดคุยกันนะคะ วันนี้กับหัวข้อไลฟ์ประสบการณ์จริงผ่าเข่าไม่เจ็บอย่างที่คิดค่ะ วันนี้อยู่กับรองศาสตราจารย์นายแพทย์ณัฐพลธรรมโชตินะคะ แพทย์เฉพาะทางออร์โธปิดิกส์ด้านผ่าตัดข้อเข่าและสะโพกเทียมค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญที่เป็นคนไข้ของอาจารย์ที่ผ่าข้อเข่ามาแล้วหนึ่งปีใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
อยู่กับแขกรับเชิญของเรานะคะ คุณรัตนาเตชะพันงาม ผู้ก่อตั้งและผู้บริหารบริษัทที่นอนสปริงเมดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี พี่นาช่วยเล่าให้ฟังถึงอาการป่วยของโรคข้อเข่าเสื่อมของพี่นาได้ไหมคะว่าเริ่มต้นป่วยเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมนี้นานหรือยังคะ
จำได้ว่าเริ่มตั้งแต่ปี ห้าสิบแปด ค่ะ
โอ้ปีห้าสิบแปด
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ เราเป็นคนขาเล็ก
ค่ะ
นะคะ คือเท้าเนี่ยเล็กค่ะ มือก็เล็ก แล้วน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยค่ะ มันก็ทำให้เท้าของเราหรือเข่าของเราเนี่ยรับน้ำหนักไม่ไหว
อ๋อ
จนกระทั่งวันหนึ่งนะคะ มันก็บอกเลยว่ามันทนไม่ไหวแล้ว ก็เดินเดินอยู่เนี่ยเหมือนคนขาหักเลยค่ะ
ก่อนที่เขาจะแตกเขามีสัญญาณเตือนไหมคะมีปวดมีแป๊บมี
มีเจ็บนิดๆ มีนานๆมาเจ็บสักทีหนึ่ง ก็คิดอยู่ว่า เอ๊ะ จะต้องไปหา หาหมอสักนิดหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ได้ไป กำลังสนุกกับงานเลย แล้วอยู่ๆมันก็ป๊อกเลยค่ะ ก็
ทรุดลงไปเดี๋ยวนั้นเลย
ค่ะ ก็ชีวิตก็เปลี่ยนนิดนึงเลยค่ะ
อืม
เดินแล้วก็จะมีเจ็บๆ เกือบสองปีที่ทนกับมัน แล้วคิดว่ามันไม่มีทางอื่น คิดแบบนี้
แล้วเป็นสองปีที่เรา
จนถึงปี หกสอง เนี่ยค่ะ ก็ยังเดินเดินเจ็บๆอะไรเนี่ยค่ะ จนกระทั่ง <laughs> ได้มาเรียนหลักสูตรเดียวกัน <laughs> พอดีว่าใน ในคลาสเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นหลักสูตรที่มีคุณหมอมาเรียนเนี่ยกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะคะ เราก็ได้เริ่มรู้ว่า โอ้ คุณหมอท่านนี้เก่ง คือจบต่างประเทศด้านข้อเข่าเลย
เฉพาะทางเรื่องข้อเข่าเลยโดยเฉพาะใช่ไหมคะแล้วพอพี่นาตัดสินใจผ่าเข่าแล้วผ่าทีเดียวสองข้างด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ เพราะมันเริ่มเจ็บอีกข้างแล้ว
แล้วเป็นยังไงคะประสบการณ์พอผ่าเสร็จปุ๊บเล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่าวันหลังผ่าเป็นยังไงบ้าง
ก็กังวลนิดนึงเหมือนกัน เพราะเราไม่เคยผ่าทั้งสองข้าง
อ่าที่ผ่านมาเราผ่าแค่ข้างเดียว
เอ๊ะ เราจะเดินยังไงเนี่ย ไอ้วันแรกเนี่ย เราจะเดินได้เหรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บจริงๆ
จริงจริง
ไม่เจ็บจริงๆ
มันจะชาๆ คือผ่าตอนเย็นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็วันรุ่งขึ้นนะคะ หมอก็มาเยี่ยมละ แล้วก็จับเรานั่งค่ะ ก็ชาๆ ก็ทานข้าวได้คุยได้แบบนี้เลยค่ะ วันที่สองพาเดิน ก็เอาสายปัสสาวะออกใช่ไหมคะ แล้วก็พาเดินไปห้องน้ำอะค่ะ
กลัวไหมคะว่าจะเดินได้ไม่ได้กังวลไหมคะ
ไม่กลัว เหมือนก็ต้องระมัดระวังไงคะ ว่ายังไงถึงจะไม่ล้ม
อืม
ใช่ไหมคะ ก็เดินกระย่องกระแย่งกระย่องกระแย่ง พอไปห้องน้ำสำเร็จทำธุระห้องน้ำได้เนี่ย โอ้ ที่เหลือแล้วจิบจิบละ เป็นเรื่องปกติ ผ่านมาหมดแล้วช็อตนี้
ตอนนี้ผ่านเวลามาหนึ่งปีแล้ว คุณภาพชีวิตเปลี่ยนไปไหมคะพี่นา กี่ปีที่เราต้องทนกับโรคข้อเข่าเสื่อม
ห้าปีห้าปี
ห้าปีที่พี่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมมาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
กับหนึ่งปีหลังผ่าตัดช่วยเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยสิคะว่าชีวิตเราเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ
ก็ตัดสินใจถูกที่สุดแล้วไม่มีความเจ็บน่าจะมากังวลเรื่องการดูแลตัวเองมากกว่าว่าเออหลังผ่าแล้วเดินเหินระวังอะไรเงี้ยค่ะก็คือค่อยเป็นค่อยไปอะไรเงี้ยค่ะ
กายภาพบำบัดทานยาตามที่คุณหมอบอกอย่างเงี้ยใช่ไหม่คะ
ใช ใช่ค่ะขึ้นลงบันไดน้อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วมันก็จะค่อยๆดีขึ้นเอง
คือเมื่อสักครู่นี้ก่อนที่จะเข้ารายการนี่ออยแอบดูแผลเป็นพี่นาแล้ว ถ้าไม่บอกว่าผ่าข้อเข่ามาเราจะไม่สังเกตเลยเพราะว่านิดเดียวแทบจะมองไม่เห็นเลย
นิดเดียวใช่ใช่
ยังขาสวยอยู่เลยค่ะ ขออนุญาตสอบถามอาจารย์บ้าง
ครับ
คนเรานี่คือเวลามันเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมค่ะ มันสามารถเกิดได้กับทุกคนไหมคะอาจารย์
เกิดได้กับทุกคนครับ น่าจะประมาณ ห้าสิบ ขึ้นไป แต่พบว่าโรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ยพบได้บ่อยมากขึ้น เพราะว่าเรากินดีอยู่ดีมากขึ้น
<laughs> น้ำหนักตัวเหรอคะอ๋อ
น้ำหนักเยอะขึ้นใช่ครับ ออกกำลังกายน้อยลง ดังนั้นถ้าเกิดว่าจะหลีกเลี่ยงภาวะข้อเข่าเสื่อมเนี่ยก็ต้องพยายาม หนึ่ง คือรักษาน้ำหนัก สอง ก็คือออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอครับ
เพื่อไม่เป็นภาระของเข่าใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วอาการข้อเข่าเสื่อมค่ะอาจารย์ มันมีสัญญาณบ่งบอกเหตุ มีสัญญาณอะไรที่บอกเราไหมคะ อย่างเช่นแบบมันมีปวดแป๊บๆ หรือมันมี
อาการเริ่มต้นก็มักจะปวดเข่าเวลาเย็นๆนะครับ พอเราเดินเยอะยืนเยอะทำงานเยอะจะตึงๆปวดเข่า แต่ถ้าเกิดว่าเป็นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยก็จะเป็นเวลาเริ่มเดินมีอาการเลย
ก็คือเป็นตอนที่เดินก็จะเริ่มรู้สึกเจ็บและเริ่มปวดแล้วอย่างนี้ใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับ และถ้ามากที่สุดนี่ก็คือนอนอยู่เฉยๆก็ปวด
มันมีขั้นตอนวิธีการรักษายังไงบ้างคะอาจารย์
การรักษานี่ก็เริ่มต้นจากการลดน้ำหนักนะครับ และอาจจะทานยานะครับ ถ้าเกิดมากกว่านั้นก็ฉีดยา ยาฉีดก็มีหลายชนิด ถ้าเกิดว่ากินยาฉีดยาปรับกิจกรรมแล้วก็ยังไม่หาย ก็อาจจะต้องพิจารณาถึงการผ่าตัดเปลี่ยนผิวข้อเข่าครับ